สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Crazy วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ Toyota Yaris Cross 2025 รถ SUV ขนาดเล็กที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมาก ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นเทคโนโลยีล้ำสมัยการใช้งานที่ลงตัวและสมรรถนะที่ตอบโจทย์คนเมืองมาดูกันว่า Yaris Cross รุ่นใหม่มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Yaris Cross 2025 มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดูทันสมัยและสปอร์ตมากขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง โคมไฟหน้า LED ที่มีเส้นสายเฉียบคมไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่ยาวต่อเนื่องเพิ่มความหรูหรา ตัวถังถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่ดูปราดเปรียวแต่ยังคงความแข็งแกร่งของ SUV อย่างครบถ้วนล้ออัลลอยขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ เปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะพบกับการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto Console กลางดีไซน์ใหม่ที่ใช้งานง่ายขึ้น วัสดุภายในให้สัมผัสพรีเมียมพร้อมไฟ Ambient Light ที่ช่วยเพิ่มบรรยากาศภายในรถเบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่เพื่อความสบายในการขับขี่และโดยสาร พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางเหมาะสำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวันหรือทริปสุดสัปดาห์ ด้านเทคโนโลยี Toyota Yaris Cross 2025 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ที่ครอบคลุมทุกฟังก์ชัน เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันที่ช่วยให้การขับขี่สะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบกล้อง 360 องศาเซ็นเซอร์ช่วยจอดและระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ทำให้การขับขี่ในเมืองง่ายขึ้นกว่าเดิม มาดูกันที่สมรรถนะ Toyota Yaris Cross 2025 มีขุมพลังให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริด โดยรุ่นไฮบริดมาพร้อมเทคโนโลยี eCVT ที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยมลพิษ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWDI ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่บนทุกสภาพถนน ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีความนุ่มนวลแต่ยังคงความหนึบแน่น ทำให้เหมาะสำหรับทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล Toyota Yaris Cross 2025 เป็นรถที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองที่คล่องตัว การเดินทางไกลที่สะดวกสบายหรือการขับขี่ที่ต้องการความประหยัดน้ำมัน ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นเทคโนโลยีที่ครบครันการใช้งานที่ลงตัวและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมหากคุณกำลังมองหา SUV ขนาดเล็กที่ให้มากกว่าความคุ้มค่า Yaris Cross 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Crazy เพื่อไม่พลาดข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ นี่คือสคริปต์สำหรับวิดีโอ YouTube ของคุณเกี่ยวกับ Toyota Yaris Cross 2025 หวังว่าจะช่วยให้วิดีโอของคุณน่าสนใจและดึงดูดผู้ชมได้ หากต้องการปรับแต่งเพิ่มเติมแจ้งมาได้เลยครับ